สวัสดีจ้า มื้อนี้เต้วสิพาไปเบิงสวนผักที่เต้วปลูกอยู่เบลเยียมเนาะจ้าเนาะ ไปเบิงสวนผักของเต้วเลยจ้า เริ่มต้นจากแตงกวาเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นจ้า เป็นแบบพันธุ์มันสิหน่วยใหญ่หน่วยยาวจ้า ติดลูกแล้ว ลูกมันลูกน้อยๆ แปลงนี้เต้วปลูกแตงกวาอยู่ 5ต้นจ้า แต่ว่าก็มีพันธุ์ใหญ่แล้วก็พันธุ์น้อย อันนี้พันธุ์น้อยจ้า นี่ก็ ติดดอกติดลูกแล้ว ดกอยู่เด้จ้า นี่ต้นหนึ่งนี่มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ลูก จ้ะ มาเบิ่งทางนี้ แตงกวา นี่ ดกดกจ้ะ คือเต้วกะใส่ปุ๋ยขี้กระต่าย ปูเลี้ยงกระต่ายเนาะจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้กระต่ายแหน่ ขี้ไก่แหน่ ผสมกันไป อันนี้เป็นต้นพริกจ้ะ พริกนี่เต้วปลูกใส่กระถางจ้ะ เพราะว่า บางเทื่อมันเป็นหน่วยแล้วมันบ่ทันได้แดง มันหนาวมาก่อน เฮาก็ ยกเข้าไปไว้ในบ้านผัก จ้ะ ก็พริกสลัดจ้ะ สลัดนี่งามคักจ้ะ อยู่นี่ <laughs> ใบใหญ่ใหญ่จ้ะ มันเป็นแบบห่อคือผักกาดขาวแม่จ้ะ ก้านมันจะกรอบๆพันธุ์นี่ อันนี้แม่นข้าวจ้ะ ตอนแรกมันเหลืองๆมันหนาว วันนี้ช่วงนี้อากาศร้อน เริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะนี่ ข้าว เป็นตาได้กินข้าวบ่น้อ เป็นตาได้กินข้าวใหม่บ่น้อ แปลงนี้ก็มีสลัดจ้ะ สลัดนี่เต้วปลูกหลายพันธุ์จ้ะ อันนี้พันธุ์แบบหยองๆ <laughs> อันนี้พันธุ์สีแดง จ้ะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่ง ตัวนี้ก็สลัด อันนี้แม่น กะเพราจ้ะ กะเพราบ้านเฮาเลย เต้วเพาะ ขึ้นปีนี้ปกติ กะเพรานี่เพาะบ่ค่อยขึ้นจ้ะ ปีนี้ขึ้น โอ้ยดีใจคัก แต่ว่าแปลงนี้พิเศษจ้า <laughs> แทน เป็นบ้านผักจ้า <laughs> บ้านบะเขือเทศ ปู่เฮ็ดให้จ้า เพราะว่าบะเขือเทศนี่บ่มักฝนตกหลาย บ่มักฝนหลาย ถ้าฝนหลายลมหลายจั่งซี้ เวลาเป็นหน่วยเป็นหยังมาสิ มันสิต้นล้มแหมจ้า มันก็สิถืกฝนหลายมันก็สิเน่า ก็เลยเฮ็ดหลังคาให้อยู่แบบนี้จ้ะ แล้วก็ เฮาก็เอาไม้มาเสียบ แล้วก็เอาเชือกเอาด้ายมามัดจ้ะ ให้มันอยู่บ่ให้มันล้มเนาะ จักหน่อยมันเป็นลูกมามันก็สิหนักจ้ะ ต้องมีไม้มาอันนี้ไว้ อันนี้ติดดอกเลยจ้ะ ปกติแม่นย่าเพิ่นปลูกบักเขือเทศอยู่ในบ้านผักจ้ะเดี๋ยว เต้วสิเฮ็ดคลิปผักสวนผักหญ้าให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เริ่มติดลูกแล้ว <laughs> ปีนี้เต้วปลูกบักเขือเทศปีแรกจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นสะระแหน่ผักสะระแหน่พันธุ์บ้านเฮาจ้ะนี่หอมหอมจ้ะเอาไว้ถ้าใส่ลาบไว้ถ้าไปกินกับแปะซะ แต่ปลูกอยู่ข้างคอกไก่ แต่สิบ่รดน้ำเลยหม้องนี้เพราะว่ามันชุ่มแล้วก็มันมีปุ๋ยจากขี้ไก่เนาะ แล้วก็ปลูกสลัดใส่ตะกร้า อันนี้บักพริกจ้า อันนี้บักพริกมันเหลือจากปีที่แล้วจ้าแต่เอาเข้าในบ้านมันบ่ตายมันรอดหนาวมา ก็เลยเอามาใส่กระถางเปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยให้ติดดอกติดลูกแล้วจ้านี่ เดี๋ยวแต้วสิพาไปเบิ่งสวนแต้วอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้า เพราะว่านี่แต้วสิปลูกผักแบบใส่กระถางแล้วก็เป็นกะบ้าไม้แม่จ้า ไปที่นี่อีกสวนอีกฝั่งหนึ่งนะแต้วปลูก ใส่ดินเลยจ้ะหญ้าแบ่งพื้นที่ให้น้อยหนึ่งไปเบิ่งกันเนาะจ้าว่าทางพุ่นแต้วปลูกหยังแหน่ นี่จ้าสวนผักแต้วที่แต้วปลูกผักลงดินที่หญ้าแบ่งพื้นที่ให้น้อยหนึ่งจ้า ไปเบิ่งเนาะจ้าว่าแต้วปลูกผักหยังแหน่ อันนี้มัน แครอทเด้อจ้านี่แต้วปลูกแครอท นี่จ้าต้นแครอทเป็นจังซี่นี่ใบมัน เดี๋ยวหัวมันก็สิออกมาทางนี้ หัวมันฝังดินจ้ะ อันนี้ก็เป็นฟักทองญี่ปุ่นพะนะติดลูกหลายหลายจ้ะ อันนี้เป็นต้นมันฝรั่งจ้ะนี่แต่กินบ่เบิดจังซี่ก็เอาหัวมาฝังไว้ ก็ แปลงนี้ก็ ปลูกผักชีจ้ะนี่ผักชีบ้านเฮาเลยนี่ งามค่ะผักชี อันนี้แม่นนั่นผักโขมผักสปินาชผักป่วยเล้งพะนะเพิ่นเอิ้นปลูกง่ายๆจ้ะบ่ต้องรดน้ำฝนมามันก็งามเลย <laughs> นี่จ้ะเอาไปลวกเอาไปเฮ็ดซุปให้ฝรั่ง ก็เอาไปอบใส่เส้นพาสต้า อันนี้แตงกวาจ้า อันนี้แตงกวาพันธุ์น้อยจ้ะมันจะเป็นผิวคูค้าคูค้าจ้ะ แตงปลูกเองมันจะกรอบกรอบจ้ะนี่ อันต้นนี้นี่อันอาลานเก็บไปกินแล้วประมาณ3ลูกจ้ะ นี่ก็กำลังติดลูกอีก นี่แตงกวาแต่ปลูกอีกต้นหนึ่งจ้ะ มี3ลูก ที่มันใหญ่นะ1 2 3นี่ กำลังติด อันนี้กะเพราป่าจ้ะนี่ กำลังงามกำลังเขียวได้แดดได้ฝน ผักชี หมู่นี้ก็ผักชี แต่ว่าแต้วบ่ได้ตัดนะ แต้วเด็ดยอดมันให้มันลงฮาก อันนี้แม่นผักต้นหอมหัวใหญ่จ้ะนี่ ใบใหญ่ๆจ้ะนี่ ผักชี โอเค อันนี้แม่นผักชีจ้ะ ดอกผักชี อันนี้แต้วปลูกแต่หลายเดือนแล้วก็ปล่อยให้มันใหญ่ ปล่อยให้มันออกดอกออกหมาก เพราะว่าแต้วสิเอาไอ้หมากมันนี่ ลูกมันนี่จ้ะ ลูกผักชีนี่สิเอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์ไว้ถ้าปลูกอีกปีหน้าจ้ะ นี่ต้นหนึ่ง เฮ็ดแม่นแต้วเฮ็ดเม็ดเหี่ยไว้มันก็ขึ้นเองจ้ะนี่ ต้นใหญ่คัก โอเค อันนี้แม่นผักแป้น ผักกุ้ยช่ายจ้ะ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้ ยามหิมะมามันก็ตาย แต่ว่าบัดฮ้อนมามันก็ขึ้นอีกจ้ะ ต้นหอม อันนี้หอมแดงจ้ะ อันนี้ตะไคร้จ้ะ อันนี้ตะไคร้แต้วเอาพันธุ์มาตั้งแต่ตอนแต้วกลับไทยปีที่แล้ว เอามาแช่น้ำ แล้วก็ปลูก บัดนี้ฮอดยามหนาวก็ขุดใส่กระถางก็เข้าไปไว้ในบ้านจ้ะ หน้าร้อนก็เอาออกมาปลูกอีกจ้ะ นี่กำลังงามเลย ตะไคร้ โอ้ย งามแท้ ดีใจ <laughs> นี่อีกกอหนึ่ง